สวัสดีครับวันนี้เราอยู่โชคชัยสมาร์ทโฟนนะครับบึงสัมพันธ์เนาะวันนี้มาทบทวนความรู้ R เก้า น้องนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่ะค่อยๆเปลี่ยนเข้าไปเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาร์ เก้า นะคะ ตัวนี้นะคะให้หน้าจอมาขยะขนาดใหญ่นะคะ หกจุดสี่ นิ้วเลย ความละเอียด Full เอช ดี Plus เลยค่ะ หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นด้วย ไอ พี เอ็กซ์ แปด ค่ะ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาเยอะด้วยนะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ แล้วก็รองรับชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ค่ะ ตัวนี้ให้กล้องหน้าเซลฟี่มา สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังเลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้มี ultra wide กับ telephoto มาให้ด้วยนะคะ ultra wide ก็ สิบสอง ล้านพิกเซล telephoto แปด ล้านพิกเซลค่ะ ค่ะ ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วยค่ะ
อ๋อหน้าจอแข็งแรงไหมครับรุ่นนี้
แข็งแรงค่ะ ตัวนี้ใช้กระจกเป็น Gorilla Glass Victus ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของการชาร์จเร็วเนี่ยมี Wireless Power Share ด้วยใช่ไหมดียังไงครับ
ใช่
Wireless Power Share เนี่ย
เราสามารถแชร์ Wireless Power Share ไปหานาฬิกาหรือหูฟังได้
อ่าสมาร์ทโฟนอื่นที่รองรับ Wireless Charge สามารถชาร์จกับเราได้ไหมครับ
ได้
โอเคก็ดีมากครับสเปคค่อนข้างมีความแม่นยำพอสมควรแต่ว่าอาจจะต้องแนะนำเรื่อง benefit นิดหนึ่งอย่างเช่นชาร์จเร็วดียังไงเออแล้วก็อย่าง Wireless Power Share ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำอีกนิดหนึ่งขยายแบบเฮ้ยมี Wireless Power Share นะมันดียังไงวะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนาะลูกค้าแบบไม่เข้าใจเราต้องอธิบายนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะดีมากๆเลยขอบคุณครับ